นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลูกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ขอสวัสดีพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏฏะสงสารที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับ เกล้ากระผมก็พ่อพราหมณ์ วันนี้ก็มาพบกับพี่น้องอีกเช่นเคย มาต่อจากตอนเมื่อวานที่ได้กล่าวพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม น้ำที่มันท่วมตอนนี้ก็มันก็ไม่ใช่ท่วมแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง มันท่วมเกือบทั่วจะทั้งโลกเลย แต่ประเทศที่ได้รับความเสียหายแล้วก็ท่วมหนักมากที่สุดนั่นก็คือประเทศจีน ทำไมถึงว่าจะท่วมมากมายขนาดนั้นก็ไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสบอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมสิ่งใดไว้ ผลแห่งกรรมนั้นก็ย่อมต้องตามไปถึงแก่ผู้กระทำเสมอ ผู้กระทำในที่นี้หมายถึงว่ากันเป็นชาติเลยนะว่ากันเป็นประเทศเลยนะ ฝนที่ท่วมนี่ท่วมกัน ปีนี้นี่ ท่วมกันทั่วถึงทั่วทั้งโลกจริงๆเลย ยังไม่ได้ยินข่าวว่าประเทศไหนที่น้ำไม่ท่วมนะเนี่ย ท่วมไม่หมดอาจจะท่วมมากจะท่วมน้อยก็ท่วมเหมือนกันเนี่ย ผู้คนเสียชีวิตไปเพราะน้ำท่วมเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ พายุท่านเองก็ยังก่อตัวอีกนี่ตั้งมีตั้งหลายลูกนี่ใช่ไหมกว่าจะนู้นกว่าจะถึงสิ้นปีก็ไม่รู้ว่าจะ จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่า แต่พอพราหมณ์สงสัยจะ โอ้โหยาวเลยเนี่ยยันสิ้นปีนั่นน่ะยันเดือนกุมภามีนาจะหยุดหรือเปล่า ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ก็โลกเดี๋ยวนี้มันวิปริตแปรปรวนหนักมาก ถ้าพูดถึงเหตุผลต้นกรรมเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็กล่าวไว้ว่าคุณครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของสัตว์โลก นะแล้วยุคนี้นี่เป็นยุคกึ่งพุทธกาล พ.ศ. 2563 แล้ว องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า พระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์เนี่ยจะอยู่จนครบ 5,000 ปีนะ และในแผ่นดินสุวรรณภูมินี่แหละ ที่จะประดิษฐานอายุพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์จนครบ 5,000 ปีสืบต่อไป ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคกึ่งพุทธกาล เพราะฉะนั้นยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ยในทุกๆพุทธันดรเนี่ยจะมี การเชื่อมต่อระหว่างยุคนะ หมายถึงว่า พระโพธิสัตว์ ที่ท่านจะพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์หรือว่าพระโพธิสัตว์ที่มีความสำคัญเนี่ย ที่จะได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ย ท่านจะต้องมาสานต่อ หน้าที่ของพุทธภูมิสานต่อหน้าที่ของพุทธวงศ์สานต่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา แล้วก็ประมาณว่าเพื่อสร้าง ศรัทธา พลังจิตพลังใจพลังกาย แล้วก็ประกาศตนประกาศตัว ให้กับหมู่คณะของท่านทราบ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของท่านเองเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครมาประกาศหรอก ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆพระโพธิสัตว์เนี่ยทุกๆพระองค์เนี่ย มาเกิดบนโลกใบนี้ยุคนี้สมัยนี้นะมี มากๆนะ มีเป็นล้านๆพระองค์เลย หรือแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมาจากสายพุทธภูมิเดิม ท่านลาพุทธภูมิเพื่อเข้าพระนิพพานชาตินี้เนี่ยก็มีมาก แต่ว่าท่านก็ทำงานด้านพุทธภูมิ ก็กล่าวได้เลยแหละว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงคงมั่นอยู่จนครบถ้วน 5,000 ปีได้เนี่ย ต้องอาศัยพระบารมีของเหล่าหน่อพุทธวงศ์ คือท่านที่บำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณเนี่ยแหละพุทธภูมินี่แหละ มีมาก มากๆด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง พระองค์ท่านเนี่ย แทบจะเดินชนกันเลยแล้วมั้งในประเทศไทยอะนะ เพราะต้องมาเกิดในประเทศไทยเพราะประเทศไทยของเรานี่จะเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา แต่ตอนนี้พระพุทธศาสนาของเรา เนี่ยก็มีภายนานาประการแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงล่ะ นะฮะก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่พ่อพราหมณ์เองก็ คงจะกล่าวได้แค่ว่า นี่แหละกรรมเนี่ยเขาต้องล้างโลกนะ แล้วมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนยุคด้วย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทรงตรัสเอาไว้ว่า ยุคในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยจะเป็นยุคศรีวิไลใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะศรีวิไลได้ใช่ไหม ตอนนี้ยุคนี้ณเวลานี้ขณะนี้เนี่ย จนกว่าระบบกรรมจะล้างโลกหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากาลียุค กาลียุคแปลว่ายุคที่มีแต่ความชั่วร้ายที่มีแต่ความเลวร้าย ที่มีแต่ความมารยาสาไถเลวร้ายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงมันเยอะมากฮะ ไอ้ความดีความงามศีลธรรมคุณธรรมความดีทั้งหลายก็ถูกทำลายนะใช่ไหม แม้แต่พระพุทธศาสนาของเราเองก็ถูกริดรอนถูกทำลายไปด้วยวิธีการต่างๆนานาใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่ากาลียุคไง กาลียุคหรือยุคมารครองเมืองไงใช่ไหมฮะ มันก็เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสไว้อย่างนี้ แต่ทีนี้ที่พ่อพราหมณ์มาพูดเนี่ยมันหมายถึงว่า วิบากกรรมเนี่ยระบบกรรมเนี่ย ท่านได้ตกลงกันมาหมดแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องล้างโลกล้างนี่ล้างจริงๆจังๆนะ ล้างแบบว่าไม่มีการผลัดปลอนอีกแล้วนะ สมัยก่อนนี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเห็นไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งท่านละขันธ์ห้าไปเนี่ยเมื่อก่อนๆนี้ใช่ไหม มีหลายองค์ ที่ท่าน ยอมที่จะ ดับขันธ์ เพื่อที่จะมาต่ออายุ ให้แก่ชาติไทยชาวไทยต่ออายุพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะเลื่อนเปลี่ยน แก่มหันตภัยเนี่ยให้เลื่อนไปก่อน ให้ชาวไทยชาวโลกเขาได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก่อน แต่ก็ผลัดเปลี่ยนเลื่อนกันไม่รู้ทั้งกี่สิบรอบต่อกี่สิบรอบเลยชาวไทยชาวโลกของเราเองก็ไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ ก็ยังไม่มีพฤติกรรมที่ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นระบบกรรมท่านถึงต้องล้างโลกนะ มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเขาล้างตอนไหนเขาล้างยังไงท่านล้างยังไง จริงๆแล้วเนี่ยบรรดาพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์ผู้คุมกรรมของสัตว์โลกเนี่ย ท่านไม่ได้โหดร้ายท่านไม่ได้ใจร้าย ไส้ระกรรม ท่านไม่ใช่ว่าไม่มีเมตตาหรือไม่มีความรักท่านมีเมตตามีความรักต่อชาวโลกทั้งหลายจนสุดหัวใจนั่นแหละ เพียงแต่ว่าโลกมันไปต่อไม่ไหวแล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้วจะปล่อยให้ถูลู่ถูกังให้อยู่ในสภาพนี้ข้างๆก็คูมันไปต่อไม่ได้แล้ว ระบบกรรมท่านถึงต้องล้างไง ไอ้ที่ล้างนี่ไม่ใช่ว่าท่านมาล้างนะต้องเข้าใจว่า พฤติกรรมของมนุษย์ โลกณปัจจุบันนี้ส่วนมากนะต้องใช้คำว่าส่วนมากอ่ะ ไม่ตั้งตนอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่มีหิริไม่มีโอตปะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีความละอายต่อบาป สมัยก่อนๆนี้ยังพอมีความเกรงกลัวต่อบาปบ้างทำบาปเฉพาะในที่ลับเดี๋ยวนี้ทำบาปทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้งทำอย่างซึ่งหน้าทำอย่างไม่อายฟ้าไม่อายดิน ฟ้าดินท่านก็รับไม่ไหวใช่ไหม เทพเทวดาทั้งหลายที่ท่านเคยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองในแต่ละประเทศอาณา ทั่วทั้งโลกเนี่ย ท่านก็ถอนกำลังออกหมด ก็เหลือรักษาคุ้มครองเฉพาะในเขตที่ ผู้มีบุญอยู่ ในเขตที่จะมีความสำคัญที่จะประดิษฐานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปเนี่ย ท่านที่เป็นฝ่ายดีท่านก็อภิบาลรักษาปกป้องคุ้มครองคนดีใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาท่านล้างเนี่ย คนไหนที่ ไม่มีบุญมากพอที่จะอยู่ในยุคต่อไปคือยุคศิวิไลเนี่ย ท่านจะต้องล้างอ่ะ ล้างนี่ไม่ใช่ว่าวันสองวันเดือนสองเดือนจบนะฮะ หลายปี ไล่ไปเลยตั้งแต่ปีเอาจริงๆเนี่ยตั้งไล่ตั้งแต่ปี63 64 65 66เนี่ยนะ ทุกอย่างมันถึงจะเริ่มต้นใหม่ก็ปี66นั่นแหละใช่ไหมฮะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นเพราะอะไร คือถ้าระบบกรรมท่านล้างโลกเนี่ยนะ ล้างโลกเนี่ย ล้างด้วยดินด้วยน้ำด้วยลมด้วยไฟด้วยโรคระบาดด้วยสงครามเดี๋ยวสงครามก็เกิดเนี่ยสงครามก็เกิดนิวเคลียร์ก็เกิด เดี๋ยวฟ้าดินก็เกิดอาเพศคลื่นสึนามิก็จะเกิดนะ มหาพายุก็จะเกิดคลื่นสึนามิก็จะเกิดภูเขาไฟก็จะระเบิดนะแผ่นดินก็จะไหวหนักๆ10 กว่าริกเตอร์12ริกเตอร์อย่างเงี้ยท่านคิดว่าคลื่น มาเมกะสึนามิที่เขาพูดกันนี่มันจะเกิดขึ้นไหม มันเกิดอย่างแน่นอน นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเกิดวันเวลาไหนเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่บอก แม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เบื้องอยู่เบื้องสูงข้างบนท่านก็ไม่บอก ท่านก็บอกว่ามันเป็นกรรมของสัตว์โลกไปบอกไม่ได้แต่ก็ได้บอกแค่เป็นในๆว่านี่แหละเกิดตั้งแต่บัดปีนี้เป็นต้นไปนี่แหละ โดยเฉพาะในช่วง ปลายๆโดยเฉพาะในช่วงปลายปี63เนี่ยต้องดูยังไงนะ หนึ่งคือภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาที่เราเห็นเนี่ยคือพายุถาโถมโหมกระหน่ำโลกใช่ไหม โลกนี่คือเกือบทั้งโลกนั่นแหละ ไม่รู้กี่ลูกตัวกี่ลูกในแต่ละประเทศเนี่ยใช่ไหม อย่างที่ผวาที่สุดก็คือประเทศจีนนะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าประเทศจีนเนี่ย มีเขื่อนเยอะ แล้วเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเขื่อนสามผาเนี่ยถ้าเกิดเขื่อนสามผาแตกขึ้นมาเนี่ยนะ ประชากรในประเทศจีนประมาณ400ล้านคนเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะหนีทันหรือเปล่านะเพราะว่าเขื่อนสามผานี่มันเขื่อนที่ใหญ่มากแล้วเป็นจุน้ำเนี่ยมหาศาลเลยนะ มหาศาลเลย ถ้าแตกปุ้งไปนี่แบบตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันเนี่ยท่านเอ้ย นะบ้าน2ชั้นนี่3ชั้นนี่มิดหมดอ่ะ เนี่ยไม่รู้ว่าจะตายกันไปอีก มากมายแค่ไหนเห็นไหมฮะ มันก็ไม่ใช่แค่ประเทศจีนมันหลายๆประเทศทุกประเทศอะไรไม่เว้นแม้แต่บ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยเห็นไหม มันก็โดนน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดเนี่ย ภาคเหนือเห็นไหม ภาคกลางตอนบนเห็นไหมฮะภาคอีสานตอนบนเนี่ยภาคใต้เนี่ยก็โดนกันหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นทำใจไว้เลยให้ทำใจหนักๆว่าเนี่ย มัน คือระบบกรรมท่านจะล้างโลกจริงๆแล้ว พ่อพราหมณ์เองก็ได้แต่มาบอกกล่าวเล่าขานสู่กันฟัง ส่วนพูดแล้วเนี่ยพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อยู่ที่สิทธิเสรีภาพของพี่น้องนั่นแหละ แต่ที่พ่อพราหมณ์พูดเนี่ยก็ด้วยความรักด้วยความห่วงใย จากหัวใจจริงๆในฐานะที่เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายล่ะพี่น้องเอ้ย นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปตกใจก็ไม่ต้องไปหวาดไปผวาอะไรแต่สิ่งที่เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ต้องแก้ให้แก้ที่ตัวเราเอง พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสให้ไว้ว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอดพ้นจากมหันตภัยภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ให้เคารพคุณพระพุทธเจ้า ให้เคารพคุณพระรัตนตรัยให้เอาจิตเอาใจตัวเองเนี่ย เข้ามาน้อมเคารพต่อคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะให้มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณบิดามารดาบุปการีผู้มีคุณให้มีความกตัญญูต่อผืนแผ่นดินเกิด ให้มีเมตตาพรหมวิหารธรรม ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม มีการสวดมนต์ภาวนาศีลสมาธิปัญญา นี่แหละมันจึงจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ทุกชีวิตเนี่ย มันสามารถที่จะ รอดมันสามารถที่จะรอดพ้น รอดพ้นจากมหันตภัยจากโลกนี้ก็ดีหรือรอดพ้นจากภัยจากสังสารวัฏนี้ก็ดี ทำไมพ่อพราหมณ์ถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าชีวิตทุกชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะชีวิตของมนุษย์หรือว่าชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ดีเนี่ยต่างคนต่างตายใช่ไหมเกิดมาแล้วต่างคนต่างตายเกิดเท่าไหร่ตายหมดโลกไม่มีใครหรอกที่ไม่ตายไม่มีใครจะอยู่ค้ำฟ้า อย่างมากก็ไม่เกิน100 ปีหรือแบบ สุดๆที่เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่อายุมากสุดประมาณ120 ปีใช่ไหม ก็ตายหมดแล้ว ไม่มีใครเหลือ แต่เวลาเราตายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีใครเอาอะไรไปได้ใช่ไหมก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นแหละที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้กรรมสองอย่างจะติดตามตัวเราไป ถ้าบาปเนี่ย ก็จะส่งผลไปให้ดึงไปลงสู่อบายภูมิได้แก่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจิตเกาะบุญมากๆก็จะผลักดันให้เราเนี่ยได้ไปสู่สวรรค์พรหมนิพพานสืบต่อไปใช่ไหม ก็มีหนทางเดียวนั่นแหละ โอ้ยถ้าพูดถึงความตายก็ไม่มีใครในโลกนะหรอกที่อยากตาย ไม่มีสัตว์สิ่งมีชีวิตใดๆในโลกหรอกที่อยากตายจะมาบอกว่าฉันอยากตายฉันอยากตายนะไม่มี ต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายทั้งนั้นต่างคนก็รักชีวิต ของตัวเองทั้งนั้นต่างคนก็ รักชีวิตของบุคคลนั้นเป็นที่รักทั้งนั้นน่ะ ด้วยเหตุดังนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเอาไว้ว่าอย่าเบียดเบียนกันเลย ศีลข้อหนึ่งอ่ะ ปาณาติปาตาเวรมณี ห้าม ให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นไหม ถ้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปแล้วเนี่ยมันผิดศีลข้อหนึ่งแค่ผิดศีลข้อหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยก็ตกนรกแน่นอนนะฮะ มันเป็นอย่างนี้แต่เวลาทุกชีวิตดับไปเนี่ยชีวิต มันดับไปก็จริงนะแต่ว่าดวงจิตเราคือตัวตนที่แท้จริงของเรามันไม่ได้ดับไปด้วยนะ จะต้องไปเสวยภพภูมิใหม่ใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้อย่างนี้ แล้วก็คำตรัสของพระพุทธองค์เนี่ย เป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ตรัสคำไหนต้องเป็นคำนั้น เพราะพระพุทธองค์เป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้แจ้งโลก ไม่มีโลกไหนนะที่พระพุทธองค์จะไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณของพระพุทธเจ้านี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยท่านทั้งหลาย ใครจะรู้จักพระพุทธเจ้าหรือไม่รู้จักเนี่ยไปค้นดูเอาเถอะ เนี่ยพิมพ์ไปที่ Google ที่ไหนก็ได้ แล้วไปดูประวัติของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์นี่ทรงเป็นครูของมนุษย์เป็นครูของเทวดามารพรหมนะ บุคคลที่ หรือสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เขาเห็นพระพุทธองค์แล้วเขาเลื่อมใสหรือบุคคลที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์อ่ะไม่เคยทำบุญมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ไม่เคยทำบุญเลย แต่บังเอิญว่าก่อนจะตายเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีพ่อก็ช่วยไม่ได้แม่ก็ช่วยไม่ได้ไม่มีใครช่วยนะแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ตายไปแล้วเนี่ย ได้ไปเป็นนางฟ้าเป็นเทพบุตรเนี่ยนับเป็นโกดโกดนะ โกดโกดโกดหนึ่งก็เทียบเท่ากับ10 ล้าน นะนับเป็นโกดโกดดวงจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีประมาณคุณของพระธรรมไม่มีประมาณคุณของพระอริยสงฆ์ไม่มีประมาณ ที่พึ่งที่สรณะอันประเสริฐที่สุดก็คือคุณพระพุทธรัตนะคุณพระธรรมรัตนะคุณพระสังฆรัตนะนี่แหละ เงี้ย รับรองเกาะพระรัตนตรัยนี่ไม่มีขาดทุนมีแต่กำไรกับกำไรเกาะให้แน่นยังไงก็เกาะให้แน่นจะเป็นจะตายยังไงก็เกาะท่านไว้ เอาจิตของเราความรู้สึกของเราความนึกคิดของเราความตั้งใจของเราเนี่ยนี่แหละนี่คือตัวตนของเราไอ้ตั้งตัวตั้งใจตัวคิดตัวนึกนี่แหละคือตัวเรา พระพุทธเจ้าสั้นตรงตรัสเรียกว่าอธิสมานกาย อธิสมานกายเนี่ยต่างคนต่างมีใช่ไหมฮะ อย่างกายของสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เขาก็มีดวงจิตของเขาอะ เพียงแต่ว่าวิบากกรรมไปบีบบังคับเขาว่าทำให้เขาจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมไอ้พวกเรานี่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่าเป็นบุญหนักหนาแล้วได้มาเกิดเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่อย่าให้เสียชาติเกิดเพราะว่ากลัวว่า ถ้าเกิดดับชีวิตลงเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะมันจะเสียใจ ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ โอ้ยท่านเอ๋ยนรกนี่มันทุกข์ทรมานกับการเป็นมนุษย์เนี่ยมากกว่าเป็นล้านโกดเท่านะมันทุกข์ทรมานมากๆมีแต่ไฟแผดเผา มีแต่คมหอกคมดาบมีแต่ศาสตราวุธที่แดงฉานไปด้วยไฟ สับฟันนะสารพัดสารพันนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มหันตภัยเนี่ย จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย เราเองก็อย่าไปถือเป็นมงคลตื่นข่าวให้มากอย่าไปวิตกกังวลให้มาก แต่ที่แน่ๆเนี่ยพ่อพราหมณ์แนะนำอยู่หนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างแล้วก็ทำง่ายๆไม่ต้องลงทุนสักบาทเนี่ย ขอให้มีใจศรัทธาต่อคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้มีใจศรัทธาต่อคุณพระรัตนตรัยถึงพระองค์ท่านเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเนี่ย ถ้าทำได้นะรักษาศีลนะทำได้แค่นี้ก็ ถ้าเกาะคุณพระรัตนตรัยได้นะเกาะทุกลมหายใจเนี่ยรับรองตายไปได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนเลยนี่ไม่ต้องลงทุนนะ บางคนทุนน้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงหรอก ไม่มีใครอยากจะได้ยินหรอกคำว่าตายตายเนี่ยแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความตายเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสัจธรรมที่ทุกชีวิตนะไม่สามารถที่จะ หลีกลี้หนีพ้นไปได้ จะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะเกิดเป็นพระราชาจะเกิดเป็นพระเศรษฐีมหาเศรษฐีโคตรของมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็หนีความตายไม่พ้น นี่คือสัจธรรมความจริง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสเอาไว้ให้รู้เห็นความจริงข้อนี้และยอมรับมันซะ เวลาความตายมันเข้ามาแล้วเราจะได้ไม่หวาดหวั่นเราจะได้ไม่หวั่นไหว เวลาความตายมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฉันไม่กลัวเพราะฉันมีคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้วฉันไม่กลัว นะตายไปเมื่อไหร่อย่างน้อยที่สุดนะได้ไปสวรรค์อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภัยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย พวกเราเองก็ไม่รู้เพราะต่างคนต่างก็ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็พูดต่อๆกันมาใช่ไหมแต่อยู่เฉพาะหน้าต่อหน้าเราเนี่ยมันเกิดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นรุนแรงใช่ไหม เนี่ยแต่ว่ามันจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะมันไม่ใช่ว่ามันจะเบาแล้วมันจะจบลงไปนะมันไม่มีวันจบมันไม่จบเลยนะมันอีกหลายปี ฮะนับไปเลยตั้งแต่ปี63 64 65 66นะ นับไปเลยเพราะฉะนั้นในช่วง 3-4 ปีนี้เราจะทำยังไง สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดน่ะก็คือน้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าท่านนั่นแหละ เข้ามาเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตปฏิบัติตนปฏิบัติตัวอย่างที่พระพุทธองค์ท่านสอน ก็ไม่มีอะไรรักษาศีลใช่ไหมฮะรักษาศีลตามสถานะอย่างเงี้ย การรักษาศีลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐที่สุดแล้วเป็นคุณสมบัติข้อแรกของความเป็นมนุษย์เนี่ย ศีลข้อ5ศีล5ข้อใช่ไหมฮะ ปาณาติบา เวรมณี เราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอทินนาทานาเวรมณีเราจะเว้นจากการลักขโมยกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเราจะเว้นจากการประพฤติผิดในกามลูกเขาเมียเขาคนในปกครองของเขาที่เขาไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้ตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณีเราจะไม่ล่วงเกิน ล่วงเกินประเวณี มุสาวาทาเวรมณีเราจะไม่พูดโกหก สุราเมรยมัชฌปมาเวรมณีเราจะไม่ดื่มสุราเมรัยเนี่ย แค่เรารักษาศีล5ข้อได้เนี่ยมีความเคารพคุณพระรัตนตรัยรักษาศีล5ข้อได้เนี่ย ก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้พูดคิดต่อไปอีกนะยอมรับนับถือความตายตายเมื่อไหร่ในความเยื่อใยอะไรอาวรณ์ในร่างกายฉันนี้ไม่มีทำไมถึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่ายังไงฉันก็ต้องตายถึงฉันไม่อยากตายฉันก็ต้องตายพระพุทธเจ้าท่านถึงต้องให้ยอมรับใช่ไหม แต่ถ้าไม่ยอมรับถ้ากลัวตายนี่เสียมันจะดึงไปลงอบายภูมิท่านจึงตรัสให้ว่าให้ยอมรับนับถือความตายเพราะมันคือสัจธรรมความเป็นจริง สัจจะคือความจริงที่สัตว์ทุกชีวิตไม่สามารถที่จะหลีกหนีหนีพ้นไปไหนได้นะ ยอมรับนับถือความตายนะคิดนะตายเมื่อไหร่เนี่ยความเยื่อใยอะไรอาวรณ์ในร่างกายฉันจะไม่มีความเยื่อใยในอะไรอาวรณ์ใน ลูกเต้าเหล่าหลานผัวเผลอทรัพย์สมบัติใดๆในโลกนี้ไม่มีนะความเยื่อใยอะไรอาวรณ์ใน ฉันนะขอปิดกั้นอบายภูมิด้วยศีลสมาธิปัญญาความเยื่อใยอะไรอาวรณ์หรืออยากจะไปสวรรค์อยากจะไปพรหมเนี่ยไม่มีฉันอยากจะไปพระนิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้ทรงกำลังใจแบบนี้หลวงปู่หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้ทรงกำลังใจแบบนี้เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดท่านไปพระนิพพานไม่ได้เนี่ยท่านก็ยังตกมาอยู่พรหมมั่งตกมาอยู่สวรรค์มั่งใช่ไหมมันก็ยังดีอ่ะยังดีกว่าการเป็นมนุษย์ เมืองสวรรค์นี่มีความสุขมากกว่าเมืองมนุษย์เนี่ยเป็นล้านโกดเท่าเนี่ย ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องยากไม่ต้องลำบากทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียบพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งหมดเลยตั้งแต่สวรรค์ดาวดึงส์ขึ้นไปเนี่ยนะ แต่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชท่านก็มีความสุขเหมือนกันเพียงแต่ว่าท่านมีงานอะไรก็งี้แหละมาดูแลโลกมนุษย์นี่แหละ <laughs> มนุษย์อย่างเราๆนี่แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มหันตภัยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเรามีคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปหวาดกลัวอะไรมันจะเกิดขึ้นก็เกิดอะไรจะเป็นก็เป็นทำใจให้ปลดปล่อยปลงวางว่างสบายนะ แล้วก็ รักษาศีล ฮะ สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิบ้างทำที่บ้านเรานั่นแหละไม่ต้องไปที่ไหนหรอกนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะขอรับสุดท้ายนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอบารมีแห่งคุณพระพุทธบารมีคุณพระธรรมบารมีคุณพระสังฆบารมีคุณพระพรหมาบารมีคุณพระเทวาบารมีคุณพระบิดามารดาครูอาจารยาบารมีบารมีองค์บุรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์วิรกษัตรีทุกๆพระองค์องค์พ่อบ้านพ่อเมืองแม่บ้านแม่เมืองแม่ทัพในกองเหล่าเสนามหาอมาตย์ราชองครักษ์ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองพื้นแผ่นดินสยามประเทศ ผู้คุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารทุกๆพระองค์ท่านภูมิเทวะท่านรุกขเทวะท่านอากาศเทวะและด้วยบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญมาด้วยดีแล้วทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตจงเป็นปัจจัยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ที่ประกอบไปด้วยคุณงามความดีทั้งหลายจงเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมีความคล่องตัวมีความปลอดภัยในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อเจริญโชคเจริญชัยเจริญมั่งเจริญมีเจริญทรัพย์เจริญศรีเจริญด้วยอำนาจวาสนาบารมีเจริญด้วยศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาละอัตภาพไปแล้วก็ขอบุญแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาจงสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านได้ไปสู่สวรรค์พรหมนิพพานเป็นที่สุดทุกรูปทุกผู้ทุกนามทุกท่านเทอญ